สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินชาบูหม่าล่ากันค่ะหม้อไฟ เราอยู่กันที่ถนนกาญจนานะคะ ก็มาสะดุดกับร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าร้านมูมู่นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ ใครที่มาก่อน5โมงเย็นก็คือฟรีน้ำ refill ด้วยอะไป แล้วเข้าไปดูด้านในกันอุ้ยถ้ามา4ลด10%นั้นคือโปรโมชั่นเพียบ
เป็นกระดูกหมูนะคะแล้วก็ใส่พริกเผาด้วย มันจะเผ็ดเป็นกระดูกหมูที่เผ็ดขึ้นนะคะ
เอาหม่าล่าเผ็ด
อืม
แล้วก็ซุปเสฉวน
อือหือ
ทางร้าน
หลานๆปูส่วนใหญ่ก็คือชอบกินรสจัดรสเผ็ดกันทั้งนั้นเลยนะคะ รวมถึงปูด้วย ครั้งนี้เนี่ยที่พามาก็เพราะว่าอยากกินหม่าล่าโดยเฉพาะเลย ร้านเขาค่อนข้างกว้างแต่ว่าเรามาเร็วนะคะ
ที่เหลืออย่างละสาม
โอ้โห หิวจัดเหรอ สั่งรัวๆเลย
คือตอนนี้โปรโมชั่นบุฟเฟ่นะคะ สามารถเลือกน้ำซุปได้2แบบ และถ้ามาก่อน5โมงเย็นนะคะ ฟรีเครื่องดื่ม refill อีกต่างหาก เรียกได้ว่าจ่าย299นี่อย่างคุ้มเลยนะ ที่สำคัญมีเนื้อวัวให้อีกด้วย ทั้งหมูทั้งวัวแล้วก็ซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ เรามาดูน้ำจิ้มของเขากันบ้าง เขาจะแปะสูตรไว้ให้เลยนะคะ สไตล์จีน เปรี้ยวหวานเค็มหรือว่าหอมน้ำมันงา เขาก็จะบอกเลยว่าต้องตักอะไรกี่ช้อนกี่ช้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองผสมกันดูส่วนปูนะคะ ผสมมั่วๆเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือของโปรดเลยค่ะ ไส้เป็ดจานหมุนๆเนี่ยเราก็ตักกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินพวกเนื้อหมูสไลด์เนื้อสไลด์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือสั่งเรียกพนักงานนะคะ แล้วก็เนี่ยปูอยากกินฟองเต้าหู้มากเลย ดิฉันกินเกือบหมดหม้อเลยค่ะ คือก่อนหน้าเนี้ยเขาก็เป็นราคาพวก à la carte นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนกับตอนที่มันเป็นกระแสอะเนาะ ก็เป็นไม้จิ้มจิ้มเลือกสีนะคะ แล้วก็ไม้ละ 5 บาท 10 บาท 15 บาท 20 บาท อะไรอย่างนี้ แล้วก็น้ำซุปต่างหาก น้ำจิ้มต่างหาก ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อกระแสมัน drop ลงเนี่ย ถ้าเกิดไม่ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เศรษฐกิจนะ ปูว่ายังไงมันก็ไปไม่รอด ทางร้านมูมู่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่จะต้องปรับเข้ามาเป็นรายการบุฟเฟ่นะขนาดสุกี้จินดาที่เป็นเจ้าดังแห่งชาบูหม่าล่าหม้อไฟนะ ยังจะต้องปรับตัวมาเป็นโปรโมชั่นบุฟเฟ่บ้างๆเลยนะ เรามาดูกันค่ะว่า 299 บาทนั้นน่ากินไหมเนี่ยเพื่อนๆดูสิคะ เขาก็จะหั่นสไลด์เนื้อมาแบบนี้นะ แล้วก็คือปูสั่งทุกอย่างเลยมาดูหม้อของหลานชายกันบ้างค่ะ เจ้าคนนี้นะ ไอ้น้องเบสเนี่ยมันไม่กินพริกแม้แต่นิดนึงมันก็ไม่กินนะ เลือกเป็นซุปกระดูกหมูน้ำข้น แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นซุปชาบูน้ำดำนะคะ
นี่ของน้องโบ๊ทเป็นเสฉวนกับน้ำซุปหม่าล่าเผ็ดแบบอเวจีนะคะ
ส่วนไอ้หลานชายคนเล็กเจ้าโบ๊ทเนี่ยคือสายแซบค่ะ เอาเลเวลแบบขอเผ็ดสุดๆ เผ็ดที่สุดเผ็ดอเวจีเลยว่าซ่าน เถ้าแก่ใหญ่ก็ยังเสิร์ฟให้ไม่หยุดนะคะ บริการด้วยตนเองเลย เห็นน้องเสื้อดำกางเกงเหลืองนี่ไหมคะ
ฝากร้านหน่อย ฝากร้านรู้จักป่ะฝากร้าน <laughs> มากันเยอะๆนะคะ โอเคอ่ะพี่โฆษณาให้ละ
น้องเขาพูดน้อยค่ะ ชื่อว่าน้องแสงเหนือนะคะ น่ารักมากเลย ช่วยป๊าป๊ามามา น้ำซุปก็เดือดสุดๆเลยค่ะ เดือดจัดๆแล้วนะ เรามาเริ่มกันเลย น้ำหม่าล่าเขาเลิศมาก เจ้มจนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเม็ดพริกหม่าล่าสิ โอ้โห เดือดเดือดเลย แซ่บจริง
เผ็ดแซ่บ หม่าล่าถึงพริกถึงขิงมากอ่ะ
ฉุนแซ่บจริงถึงขั้นไอจามเลยค่ะเพื่อนๆ เผ็ดร้อนถูกใจอ่ะ ณเพลานี้คือแต่ละคนกินไม่พูดไม่จากันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตอนท้ายๆแล้วนั้นเนี่ยจะเริ่มมีน้ำใจให้กันหรือเปล่า นั่นก็คือกินไม่หมดไงต้องแบ่งปันคนอื่นๆบ้าง แม้แต่ปลาหมึกกุ้งเขาก็มีให้นะคะเนี่ยไงเห็นไหมเพื่อนๆมีครบทุกอย่างจริงๆปูว่า299เนี่ยคุ้มนะแล้วก็พวกสบายนางผ้าคีริ้วไส้เป็ดนะคะแล้วก็ของหวานตบท้ายกันด้วยเฉาก๊วยโบราณแล้วเฉาก๊วยเนี่ยไม่หวานเกินไปปูชอบมากเลยนะ ตอนแรกว่าจะไม่กินเห็นหลานสาวกินแล้วหลานสาวบอกอร่อยอร่อยเราก็เลยจัดบ้างนะคะ1ถ้วย1กลุ่มจ้าแล้วก็มีผลไม้วันนี้เป็นแตงโมเหลืองเลิศอยู่นะตอนแรกจะไม่มีใครกินเฉาก๊วยนะคะกลัวว่าไม่อร่อยหรือเปล่านะพอบอกว่านำเสนอว่าอร่อยอร่อยนะเจ้าโบ๊ทบอกขอลองบ้างครับผมนี่ค่ะ1กลุ่มค่ะ
แซ่บป่ะ แซ่บต้องจัด
คลิปนี้เราก็ส่งท้ายกันด้วยเฉาก๊วยนะคะยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกร้านค้าทุกอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นถ้าเกิดมา 5 คนหรือมาก่อน 5 โมงเย็นนะ ก็ยังแถมเครื่องดื่มน้ำ refill แบบกดกินด้านหลังปูน่ะ กดกินได้หมดเลยนะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพื่อนๆก็ตามมากันได้ที่ร้านมูมู่ชาบูหม้อไฟ
อิ่มป่ะ
มาก
อร่อยไหมลูก
อร่อยถูกใจ
ถูกใจใช่ไหม นี่นะคะ มากันที่
มูมู่ ชาบูหม้อไฟ
หันมาคุยกับเพื่อนๆ
หม่าล่า สุดฟิน
หันมาคุยกับเพื่อนๆดีๆดิ เลย <laughs> โอเค ลาไปแล้วจ้าเพื่อนๆหลานๆบ๊ายบายแล้ว
อย่าลืม
อย่าลืมอะไร
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
โอเค บ๊ายบาย